วันนี้เรามาขยายดูพระของ นางกำแพงพิมพ์ลึกเศียรโตกันของกุวัดพิกุล พระองค์นี้ที่เป็นพระที่ยังมีคราบกุมี เปลือกอยู่ ซึ่งค่อนข้างจะดูยาก เรามาศึกษามาดูกัน ว่าเป็นยังไง เป็นพระพิมพ์ของ นางกำแพงพิมพ์ลึกเศียรโตของกุวัดพิกุลกุ เรามาขยายมาพิจารณาด้วยกัน ดูช้าๆ ดูชัดๆ ดูละเอียดละเอียดอย่างนี้ เป็นพระของกุวัดพิกุล เป็นพระที่ยังเหลือเปลือกอยู่ ธรรมชาติทุกอย่างยังอยู่ เรามาดูเรามาศึกษา เพราะเป็นพระที่ผม เก็บไว้ศึกษาไม่ล้างไม่อะไร อย่างนี้ เราเอามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ซึ่งองค์กรเนี่ย เราเห็นความเก่าแล้วเรามาดูเรามาศึกษาด้วยกัน ขยายดูความชัดเจนของ ผิวพระหรืออะไรเพื่อที่จะศึกษาแบ่งกันศึกษา เป็นพระกุ วัดพิกุล เป็นเอกลักษณ์ของกุวัดพิกุล เรามาดูเรามาศึกษาพิจารณาด้วยกัน ขยาย มาดูจะขยายใหญ่ๆเพื่อพิจารณาละเอียดละเอียด เป็น พิมพ์ ลึกเศียรโตของกุวัดพิกุล ธรรมชาติความเก่าเราจะมองเห็นยากถ้าไม่ชำนาญจริง และองค์นี้ก็ยังเหลือเปลือกอยู่ จะมองเห็นแต่ เมื่อคราบกุหรืออะไรโดนจับโดนอะไรเปิดขึ้นมา เราจะเห็นผิวของพระเปลือกของพระ เราดูว่าเป็นเออใช่แผ่นพระกุแน่นอน เป็นพระที่ยังเหลือเปลือกอยู่ เรามาดูเรามาศึกษาพิจารณาด้วยกัน องค์นี้ค่อนข้างจะดูยาก แต่ธรรมชาติของเปลือกพระ ธรรมชาติอย่างนี้ เป็นธรรมชาติของพระกุดูครับ ผมก็บอกไม่ถูกว่าคืออะไร เรามาดูเรามาศึกษาพิจารณาด้วยกัน เป็นพระนางกำแพงพิมพ์ลึกเศียรโต ของกุวัดพิกุล แต่เป็นพระที่ยังเหลือเปลือกอยู่ ยังขาบกุยังอะไรยังไม่ได้โดนล้างโดนอะไรโดนจับ ถ้าโดนจับก็จะหลุดไป เราจะเห็นเปลือกพระผิวพระ ชัดเจนเรามาดูเรามาศึกษาพิจารณาด้วยกัน ดูช้าๆดูชัดๆ เป็นพระของ กุวัดพิกุล ซึ่งเราจะสามารถดูได้ เอกลักษณ์จากข้างหลัง ซึ่งเป็น รอยบอมที่เป็นเอกลักษณ์ของกุวัดพิกุล ที่เขาพูดกัน รอยบอม เรามาดูเรามาดูศึกษากัน ขยายใหญ่ๆดูกันชัดๆดูกันละเอียดละเอียด เรามาดูเรามาศึกษากันเป็นพระกุของกุวัดพิกุล พระแบบนี้ค่อนข้างจะ หาคนที่จะซื้อจะอะไรละเอียดยาก เรามาดูเรามาศึกษากัน ถ้าเรามองเป็นพ่อค้าก็ซื้อไปแล้วขายไม่ได้ แต่เราเป็น อนุรักษ์เล่นในเชิงอนุรักษ์ เจอแบบนี้เราก็ซื้อต้องซื้อเพราะเป็นของเอกลักษณ์ของพระกุชัดเจน เราเป็นนักสะสมในเชิงอนุรักษ์หรืออะไรก็แล้วแต่ เรามาดูเรามาศึกษาพิจารณาด้วยกัน พระถือว่าสภาพ เดิมๆเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอย่างนี้ ยังเหลือผิวยังเหลืออะไรอยู่ เรามาดูเรามาศึกษาพิจารณาด้วยกัน พระค่อนข้างจะดูยาก เพราะเปลือกพระเราไม่เห็นความเก่าเลย แต่เอกลักษณ์เราดูแต่เอกลักษณ์ฟอร์มพิมพ์ทรงเนื้อหา เรามาดูเรามาศึกษาพิจารณาด้วยกัน ดูช้าๆดูชัดๆเป็นพระของกุวัดพิกุล ผิวพระที่ยังไม่เปิดเลยหรือบางคนก็เรียกเปลือกพระ เรามาดูเรามาศึกษาพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆเป็นพระของกุวัดพิกุล เรามาดูเรามาศึกษาเป็นพระที่ยังเหลือเปลือกอยู่ ช้าๆชัดๆที่ยังไม่ได้เอาออก เพราะผมในมองมองในแง่ในเชิงอนุรักษ์เราอนุรักษ์ไว้เราไม่ได้เอาออกอย่างนี้ เรามาศึกษาดูบางจุดเราเห็นความเก่า ดูอยู่ เพราะพระโดนจับโดนอะไรเราจะเปิด คาบ กุจะเปิดเราจะเห็นผิวของพระ มองเห็นความเก่ามองเห็นอะไรหลายอย่างของพระกุอยู่ เรามาดูเรามาศึกษาพิจารณาด้วยกัน เป็นพระ นางกำแพงพิมพ์ลึกเศียรโตของกุวัดพิกุล เรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆอย่างนี้ ดูละเอียดละเอียด เป็นพระของกุวัดพิกุล นางกำแพงพิมพ์ลึก เศียรโตมาดูมาพิจารณาด้วยกัน ดูมันธรรมชาติความเก่าของผิวพระ เรามาดูเรามาศึกษาพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆละเอียดละเอียด เป็นพระของกุวัดพิกุลพิมพ์นางกำแพง เรามาดูข้างหลังดู ดูข้างหลังของพระนางกำแพง เศียรลึก พิมพ์ลึกเศียรโตเรามาดู หลังของพระดู ให้มองเห็นคาบกุมองเห็นอะไรต่างๆอยู่ แต่เป็นพระที่ยังเหลือเปลือกอยู่ค่อนข้างจะดูยาก เรามาดูเรามาศึกษาพิจารณาด้วยกัน ช้าๆชัดๆเป็นพระ ของกุวัดพิกุล เรามาดูเรามาศึกษานี่เป็นเอกลักษณ์ชัดเจน ข้างหลังจะบอม บอมมากบอมน้อยก็แล้วแต่ เพราะบางองค์ก็ไม่บอมอย่างนี้ แต่ถ้า ยุคก่อนก็คือถามกัน หลังบอมไหม ถ้าบอมก็คือกุวัดพิกุลอย่างนี้ เรามาดูเรามาศึกษา พระแบบนี้ค่อนข้างจะหายากหรือ คนไม่เล่นกันก็เลยแต่แล้วแต่อยู่ในหนังสือพระ ก็ไม่มี ผมไม่เห็นมี ก็เลยเอามาดูมาเสียงให้ศึกษาด้วยกัน คือว่าเปิดตัวเป็นพระพิมพ์ลึกของกุวัดพิกุลด้วยกัน เรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ช้าๆชัดๆนี่ ถ้าเราบอกว่าเอกลักษณ์ของนางกำแพงกุวัดพิกุลคือ ข้างหลังบอมจะเป็นรูปมือกดพระ เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ช้าๆชัดๆ พระค่อนข้างจะดูยาก ข้างหลังบอมเรามาดู ศึกษาเนี่ยเป็นเห็นรอยบอมชัดเจน ในพระบอมของพระชัดเจน เรามาดูเรามาศึกษาเป็นพระของกุวัดพิกุล พิมพ์ลึกเศียรโตกุวัดพิกุล เรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน พระจะเห็นความ เก่าค่อนข้างจะยากสำหรับองค์นี้